เอ็นแบบไหนดีถึงจะเหมาะกับไม้ Nano Fair เจ็ดร้อย ต้องอย่าลืมนะครับว่านักกีฬาเขาใช้ไม้ฟรีนะครับเราใช้ไม้เสียเงินของดีไม่มีถูกเลยครับวิถีลูกดีๆด้วยเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนไม้นะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ พี่เป้อนะครับ มาเจอกันในช่วง Q and A นะครับ Q and A คำถามแรกนะครับเขาถามมาว่าเลือก เอ็น แบบไหนดีถึงจะเหมาะกับไม้ Nano Fair เจ็ดร้อย นะครับเอาตามประสบการณ์พี่นะครับหรือใครคิดเห็นแตกต่างไงบอกได้นะสำหรับพี่ เอ็น ที่ดีที่สุดก็คือ เอ็น ที่คุณใช้แล้วมันถนัดที่สุดอ่ะ คุณจะต้องหาเองว่า คุณใช้ เอ็น ตัวไหนแล้วก็ขนาดความตึงเท่าไหร่แล้วมันเหมาะกับคุณนะครับจะไม่มี เอ็น ที่แบบว่าต้องจะบอกได้ว่าแบบต้อง หกสิบห้า ที ไอ ต้องเป็น เอ็น Nano ทั้งหลายแหละหรือเป็น X-Bow หกสิบห้า หกสิบสาม แล้วมันจะเหมาะกับตัว Nano Fair เจ็ดร้อย นะครับมันมันมันไม่มีอย่างนั้นนะครับสำหรับพี่คือคุณต้องเลือก เอ็น ที่คุณถนัดนะครับและความตึงที่คุณคุ้นเคยกับมันและตีกับมันได้ดีที่สุดอ่ะมันจะทำให้ไม้คุณมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับคำถามแรกคำถามที่สองมานะครับไม้แพ็คคู่ดีไหมอันนี้ไม้แพ็คคู่เนี่ยมันจะมีสองแบบนะถ้าเราจะเห็นตามพวกห้างห้างสรรพสินค้าเช่นบิ๊กซีโลตัสเนี่ยมันจะมีแบบแรกเกินไม้อลูมิเนียมเลยบางทีคู่หนึ่งสามร้อยก็มีคู่หนึ่งหกร้อยก็มีพวกนี้จริงไม้ถ้าไม้อลูมิเนียมเลยเนี่ยเอามาตีเล่นหน้าบ้านกันเนี่ยก็โอเคนะครับก็ไม่มีไม่เป็นอะไรมากแต่ถ้าคุณอยากจะซีเรียสขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องการแบบโอ้โหตีแล้วแบบลูกวิ่งไกลๆไปไกลๆแล้วก็แบบว่าวิถีลูกดีๆด้วยเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนไม้นะครับมันควรจะสู้ไม้ที่แบบว่าเป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนเป็นกาไฟเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแรงดีดแรงอะไรพวกนี้ก็ต่างกันเยอะแล้วก็เรื่องการซับแรงสะเทือนอย่างเงี้ยเอออลูมิเนียมมันสู้ไม่สู้พวกคาร์บอนกาไฟไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม้ที่เป็นกาไฟเนี่ยเป็นคาร์บอนเนี่ยมันก็เอาไปขึ้นเอ็นได้หลายครั้งแล้วก็ความทนทานก็สูงกว่าพวกเอ่ออลูมิเนียมเยอะครับคำถามถัดไปนะครับไม้เขียนว่าขึ้นเอ็นได้สูงสุดยี่สิบแปดปอนด์จะขึ้นเท่านั้นดีหรือว่าเกินก็ได้มีคนถามมาเยอะนะครับคนอยากขึ้นเกินเนี่ยเกินเกินปอนด์ที่กำหนดไว้ซึ่งอันเนี้ยง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณขึ้นเกินเกินเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบไม้ทุกไม้ไม้ของคุณเองนะครับบริษัทก็คงไม่รับประกันแน่นอนนะครับอันนี้แต่นี้ถ้าคุณอยากจะขึ้นขึ้นเกินเพราะว่าเห็นนักกีฬาขึ้นกันเนาะเออมันกำหนดว่ายี่สิบแปดนักกีฬาขึ้นกันทั้งสามสิบปอนด์แต่ยังต้องอย่าลืมนะครับว่านักกีฬาเขาใช้ไม้ฟรีนะครับเราใช้ไม้เสียเงิน หักก็รับผิดชอบตัวเองนะครับ อ่าเข้าใจนะครับ คำถามต่อมาไม้แบตที่สำหรับเหมาะสำหรับเด็กเนาะกำลังเริ่มเรียนอ่า ใช้อะไรดีอันนี้ก็ถามมาบ่อยนะใช้อะไรดีอันนี้ เราก็ตอบบ่อยเหมือนกัน คือเด็กๆเนี่ยเราก็แนะนำนะไม้แบตเนี่ยให้เลือกจากก้านเนี่ยมันอ่อนๆก่อนช่วยแรงให้ไม้ที่มันก้านอ่อนแรงดีดีๆเนี่ยให้ใช้อันนั้นดีกว่าเพราะมีพ่อแม่หลายคนเนี่ยตั้งงบไว้ให้ลูกเนี่ยไม้ละ ห้าพัน หกพัน อะไรเงี้ยจะซื้อไม้ตัวท็อปให้ลูกใช้เลยเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม้ตัวท็อปเนี่ยมีแต่ก้านแข็งๆนะครับให้น้องๆไปตีเนี่ยสมมุติว่าจะเรียนจริงจังอย่างเงี้ยสัปดาห์นึงเรียนแบบสามวันสี่วันวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าเอาไปตีต่อเนื่องเนี่ยเออระวังน้องๆจะเจ็บแขนเจ็บไหล่เอาได้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับลองเริ่มจากไม้ที่มันก้านอ่อนก่อนพอน้องเขาแข็งแรงขึ้นค่อยๆขยับความแข็งของก้านขึ้นไปจะเหมาะกว่า นะครับเรามาถึงคำถามสุดท้ายวันนี้ระหว่างลูกแบต หลอดละ สองถึงสามร้อย ต่างกับราคาหกร้อยขึ้นไปไหมนะครับก็ ของดีไม่มีถูกเลยครับ ตามนี้เลย เพราะว่าลูกแบด สองสามร้อยเนี่ยเราไม่รู้เป็นขนอะไรนะครับ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าขนเป็ดหรือเปล่า เพราะมันมีขนสังเคราะห์ด้วย ปัจจุบันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าถ้าเป็นลูกแบดที่แพงๆราคา หกเจ็ดร้อย ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็นขนห่านนะขนห่านขนเป็ดขึ้นไป วิถีลูกก็ดีกว่าเยอะ ความทนก็ดีกว่าเยอะนะครับ ฉะนั้นก็ ลองเลือกดูว่าเราซีเรียสไหมเรื่องวิถีลูกเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราซีเรียสเนี่ยก็ต้องใช้ขนขนเป็ดหรือขนห่านขึ้นไปนะครับ จะดีกว่า ก็ต้องยอมจ่ายแพงหน่อย ถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมกดไปดูใน playlist นะครับใน Collection Room นะครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย